สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปี69ครับมื้อนี้ ตลาดนัดหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนัดของวันที่14มกราคมนัดที่2ของเดือนนัดที่2ของปี69นะครับเนาะ นัดนี้งัวเขามาหลายเลยครับเด้อ แน่นเอียดครับมื้อนี้ เรียกว่าตลาดแตกอีกนัดหนึง เอาครับแนวโน้มราคางัวก็ดีขึ้นครับ แนวโน้มราคางัวดีขึ้น พี่น้องสิมาหาซื้องัว ไปเลี้ยงหรือไปคุ้นขายกันมาด้วยครับเด้อ ครับงัวเนื้อราคาดีครับ แล้วก็งัวโค้งกันราคาดี เพราะว่าเวียดนามมันกวนซื้อครับเดี๋ยวนี้ มีเท่าไหร่เอาหมดนะครับเนาะเวียดนามเนาะ พี่น้องมันเฮาสิหางัวงามไปเลี้ยงก็ มาหาได้ก็พอมีให้เห็นเนาะครับเนาะงัวงาม ราคาแพงนะครับเด้องัวงาม เนี่ยก็ราคาขึ้นคือกันเอา ถือว่าพี่น้องมันเฮาผู้เลี้ยงงัวนะครับเด้อ ก็ตึงๆราคาไว้จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าราคามันขึ้นแล้ว ผมสิพาพี่น้อง FC อนันต์ ออนทัวร์ครับเลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆก็ สิถามราคาสู่ฟังไปนำนะครับเนาะ วัวโค้งวัว
สงสัยล่ะ
แม่ลูก รถคันใดขึ้นเต็มลำแล้วก็กลับ เนี่ยครับงัวโค้งแบบเนี้ยราคาดี เพราะว่าเขาซื้อไปขุน อ้วนใช่ไหมก็ขายให้เวียดนามครับเนี่ย แถวนี้ซื้อหมดแล้วครับได้ซื้อหมดแล้ว งัวยังเขามาพันหมดด้วยครับอยู่ กำลังทยอยเขายังหลายขั้นนะครับเป็นร้อยๆขั้นครับที่เหลืออยู่ เทิกหน่อย ห้อยขีดหัวห้อยขายแล้วตัวนั้น เทิกหน่อยสำนีขายดี ราคาเท่าไหร่พ่อลุงสำนี่
800 แล้ว
อ๋อ นี่ราคาสำนีขายดี เทิกน้อยๆ บ้านหอดปีเนาะ
แยกแม่เด้อ 7 เดือน 8 เดือนนี่แหละ
7-8 เดือน เป็นงัวเนื้อบามัน ไทยบ้าน เล่มีด้วยครับเด้อ แม่ลูกก็เห็นอยู่ที่ครับนี่ หัวมันกวนโอ้ ตัวนี้คุยหลังดำเลยตัวนี้เนาะ โอ้ ถึงว่าซ้ำนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ผมห้อง10,000
ห้องไว้10,000เนาะอันนี้ราคาห้องซื้อได้นี่เนาะ
ต่อรองได้
น่ะต่อรองได้ ก็ถือว่าราคางัวขยับขึ้นอยู่ดิ ตอนนี้ไปขุนพอดีเนาะ ขุนขายสำหรับผู้ที่หาไปขุนนะครับเด้อนี่ ทำนี่ไงไว้ได้กำไรไว้ เล่เล่เล่ เล่ขาว สวัสดีครับ ช่วงนี้กำลังวุ่นวายอยู่ด้วยครับเด้อนี่ <laughs> ว่าเริ่มเขาเริ่มออกถึงเขาถึงออกนี่ครับ นี่หมูเขาเลี้ยงก็ออกโอ้กับ ดึงอยู่บ่ฮอด3ตัว แลนบ่แลนธรรมดาได้งัวแลนดิดขาพร้อม ระมัดระวังจักหน่อยนะครับเนาะเอาในสนามนี่ นี่ครับช่วง ขยับออกขยับออกขยับออก ทั้งสี่เลยครับขายได้นี่ ขยับออก ไปเนี่ยครับไปเนี่ย โอ้หาช่องยากเลยมื้อนี้ หาช่องยากเลย ตัวนี้อ้าวหลุดแล้วงัวขาวไผเนาะหลุดแล้วเนี่ยนะ น้ำโมเดิร์น นี่กำลังเริ่มมาเข่าผูกนี่ครับนี่ กำลังดึงก็เข่าผูกตาม ที่เจ้าของเคยผูก
ก็ดึงขึ้นรถแล้วก็ซื้อเลย ดึงขึ้นรถเสร็จก็ซื้อเลย
มันหาดิ อ๋องัวโค้ง ผ่านลูกมาแล้วเนาะ เอา15,500นี่ครับนี่ เป็นงัวโครง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อ นายห้างนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับที่ซื้อวัวอยู่แถวหอกระจายข่าวนะครับ
สูงกับประมาณ 104 หมื่นกว่าๆครับขึ้นเนื้อครับงัวโครง
ที่ซื้อไปราคา
เอาไปขุนอ้วนขึ้นมาขายให้เวียดนามครับ
6,500นะครับซื้อวัวเพศเมียไปนะครับราคาประมาณ 6,500 นะครับที่เป็นผู้หญิงไปซื้อนะครับ ที่อยู่แถว หอกระจายข่าวนะครับ
ไม่ยังไงช่องไหนเนี่ย
ให้ท่านไป จุดซื้อวัวด้วยนะครับพอดีผู้ที่ขายวัวเขาจะ
หาเบิ่งงัวไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อท้ายช่องเหรอ
กลับบ้านแล้วนะครับ
อะไรก็ครับ
เขารอท่านอยู่นะครับ
ลง YouTube นี่
ครับแมน
ได้ยินเสียงนี้ให้รีบไปเลยครับ
ช่องไหน
อนันต์ ออนทัวร์ครับ
สำหรับผู้ที่ซื้อนะครับ
โอ้นี่เตียนั่นน่ะ
ครับผม
วัวเพศเมียนะครับราคา
เห็นแต่ได้เห็นแต่
6,500 นะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ในวิดีโอ
ในวิดีโอ
ที่ไปซื้อวัวกับ
เป็นผู้ซี่หรอกเตีย
ชาวบ้านนะครับ
ครับผม
ที่อยู่แถวหอกระจายข่าวนะครับให้ท่านไปจุดนั้นด่วนๆเลยครับจุดที่ท่านซื้อ
เอามือนี้เอามาขายให้มาหาซื้อครับ
มาขายสองตัว
เมื่อเช้านะครับ
โอ้ใคร
ขายไปแล้ว
ราคาดีอยู่ด้วย
ราคาขยับขึ้นจักหน่อยอยู่เพราะว่าตอนนั้น
อ๋อครับครับขยับขึ้นอยู่
เบิ่งติดตามเรื่อยติดตามแหละนั่นนอนทั่วนี่เห็นแต่ได้ยินแต่เสียง
ครับผม
มานี่ไม่เห็นตัวแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> เอาว่าไปเลย
ครับผม ผมเป็นย่างถามมึงไปเรื่อย ครับ โอ้ ตัวนี้ ใหญ่เลยครับเด้อนี่ อาจจะเป็นเนื้อนะครับเนาะโบสเท่าโบส เมืองช่วงห้อยมันมีลูกนะน่าจะเป็นเนื้อ โอ้จากบาทนะครับเนี่ย 13,000 งัวโค้งครับเอาไปซื้อไปขุดด้วยครับเด้อ นี่ครับราคากับประมาณนี้ครับ มีขยับขึ้นมางัวโค้งนี่ก็ขยับมา1,000 2,000อยู่ครับ งัวเนื้อก็3-4-5,000งัวเนื้อ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตลูกค้านะครับ
แล้วก็งัวงามนี่จะค่อย ขยับสูงนะครับเด้อ
หาก มีลูกค้าท่านไหนที่สนใจรับจ้างนะครับรับจ้างขนวัวนะครับ
งัวเนื้องัวงามนี่ขยับ สูง
ขนวัวไปปทุมธานีนะครับไปรังสิตนะครับ
ตาม เกรดตามสภาพงัวครับการขึ้น
มีวัว5 ตัวนะครับ ให้มาติดต่ออยู่ที่
บ่แม่นขึ้นซ้ำกันหมดนะครับ
จุดประชาสัมพันธ์ได้นะครับหากท่านไหนที่สนใจนะครับ
งัวงามขึ้น แบบหนึ่ง
รับจ้างนะครับ
งัวโค้งขึ้นแบบหนึ่ง
รับจ้างขึ้นวัวไป
งัวเนื้อ
ปทุมธานีนะครับ
ขึ้นแบบหนึ่งนะครับเนาะ
แถวรังสิตนะครับ
ถ้าพี่น้องสิหาซื้องัวแบบให้มีกำไรก็ซื้องัวโค้งนะครับเด้อ
มีวัว 5 ตัวนะครับหากท่านไหนสนใจให้มาติดต่ออยู่ที่ประตูหนึ่งด้วยนะครับ
งัวโค้งเอาไปขุนไว้ครับขุนอ้วนขึ้นมา ปล่อยในสนามนะครับรับรองว่าญาติกันซื้อครับอ้วนๆนี่ ญาติซื้อครับมีอันงัวสูงวาง145งัวสูง145ขึ้นนี่ มี30,000ครับ40 45นี่มี30,000คันอ้วนเนี่ยนี่ ถ้าเป็นงัวเนื้อนะครับเนาะเอา พี่น้องเอาไปขุนนะครับเด้อ โอ้แน่หอยใหญ่ตัวนี้แม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
หอยใหญ่ด้วยครับนี่
โอ้ยกำไรน้องหมื่นมื้อนี่
โอ้
กำไรน้องหมื่น
มันได้ขึ้นได้น้องหมื่นคือมันได้เทิร์น
เอาก็ได้หลุดลงมา95ได้ 500ก็น้องหมื่นบ่ซั่นเนาะ
โอ้ ซื้อหมื่นน่ะ
เออ
เอามีได้มีขาดเนาะ
แม่น
เอามาขายงัวเนื้อคืองัวแม่ลูก
นะครับขออนุญาตเจ้าของรถทะเบียน
งัวแม่จำ
โอ้แม่จ้างัวโค้งงัวโค้ง
งัวโค้ง โค้ง
เอา งัวโค้ง
ขายได้หมื่น 5,400
ก็หาไปไหมไปขุนไหม
เออเอาไปขุนไม่ซื้อเขาไปอีกสองตัว
ซื้อครับอีกอ๋อซื้อแล้วติ
ซื้อแล้วครับ
ใส่ผูกก็ใส่ ใส่เบิ้ง ซื้อราคาเท่าไหร่ขอเบิ้งเนี่ย
ราคา 16,000บ่ผุนคุณแม่น่ะ
เนี่ย
แม่ละ16,500
อ๋ออ้วนขึ้นมากก็ได้สองอยู่แล้ววะ น่ะก็ได้กำไรอยู่เนาะ งูแดงงูเลี้ยงก็หลายอยู่เด้พี่น้อง
4,000 แล้ว
อ๋อ อันนี้16,000เป็นงัวโค้ง
เออต้นก็ 16,000
ตัวนี้ก็16,000
เออ
บัดนี้เข้าไปขุนให้มันอ้วน
แมน
อ้วนแล้วก็มาขายเนื้อ
ขาย 30,000กว่า
ตัวละ
ตัวละ
ถ้าทำอ้วน
แต่มันอ้วน
แล้ววันเถอะ
เออ
อ๋อ ซื้อ16,000ไปขุนให้มันอ้วนมาขายตัวละ3ให้มันเป็นงัวเนื้อเนาะ
มันเป็นงวดเหนือไปเลยมันใครมีคนซื้องวดจ้อยเราก็ซื้อจ้อยก็
ราคาถูก
คันจ้อยโค้งเขาก็ซื้อให้ดีอยู่คันจ้อยเตี้ยเขาก็บ่ซื้อ
อ๋อ
ว่าตั้งแต่แม่สีสูง
ก็เบิ่งตามไอ้โครงสร้างมัน
แม่นซื้อตามโครงสร้างมัน
ซื้อตามโครงสร้าง
บ่แม่นซื้อตามงัวซื้อตามโครงสร้าง
จังสี่ไหนเป็นงูเลี้ยงอยู่เนาะ
อันนี้งัวจังกระดำเขาไปขุนทั้งนั้นละมุ่นเขาคอกขุน
สีดำยังถือ
สีดำนี่
ซื้อตลอด13,000แล้วบอกว่าจะโทรมา
กัดเล่กัดมันเป็นสันเนาะนี่ผสมอ่ะ
ผู้นี้ซื้อได้ทั้งงัวดำหรือว่างัวดำ
อันนี้ประมาณ 140
ขออนุญาตเจ้าของรถทะเบียน822325นะครับมหาสารคามนะครับ
ห้อยมีลูกอยู่ตัวนี้ไหม ห้อยมีลูกอยู่
822325มหาสารคามครับ อะไรรถที่เขาเข้าท่าแล้วนะครับ
เอา แต่ว่าสนามดีอย่างหนึ่งเนาะบ่ไงเนาะ
ต้องการขยับรถของท่านออกด้วยนะครับ
เออ
สนามเขาเจ้าฉีดน้ำไปแต่หมู่บ้านนี่
ขอด่วนๆเลยนะครับ
เออบ่ไงคันบ่ฉีดไงบ่คุ้มค่าเลย
นี่งัวเนื้อตัวนี้นี่
20,000
20,000นี่
81-7740 ครับ
7,500
81-7740 เสร็จภารกิจแล้วขยับรถออกเลยครับ 7740ครับ
หาง่วงไหนน้อยไปเลี้ยงนอนี่เนาะ หาง่วงน้อยเนาะ หาง่วงน้อยน้ำขยายไป
รถแรงไปถึงลูกค้าผู้ขายวัวกับ
เอาครับราคาง่วงกับประมาณนี้ได้ครับเด้อ ถ้าเนื้อ นี่ขึ้นได้ครับเผื่อเนื้อ นี่ยังเพิ่นยกตัวอย่างให้ฟังนี่ซื้อ
มีภารกิจต้อง
หมื่นกว่ามาขายอ้วนมานี่30,000นี่ครับนี่
ขายวัวกับอยู่ครับผม
เนี่ย
ดังนั้น
พอชนเนี่ยเป็นงัวโค้งงัวจอย
อยู่ปากข้อครับ
ถ้าอ้วนนี่ในหอยเบียดนี่บ่ต่อ
3,000
นี่ในหอย
3,000 4,000 5,000ครับผม
ราคา 2,000 3,000 4,000 นี่เลยคือราคาไปนะครับเด้อ พี่น้องเสียยินในหอยว่า 2,000 3,000 4,000 5,000 15เสียคือปลายหมื่น ครับเนาะ ปลายหมื่น จังแม่นี่แม่ลูกบ่ครับนี่ มันลูกแม่ลูกผู้ครับ
ลูกตัวแม่
ตัวแม่ ลูกแรกคือลูกสองหน่อยเนาะ
ตัวแรก
ตัวแรกโอ้ เป็นทรงบามันนี่เนาะ ทรงบามันมีอยู่ สูงก็440บวกอยู่ดอก45น่าจะเห็นเนาะ ราคาเปิดเท่าไหร่
29,000
นี่พี่น้อง29,000เด้ ขึ้นมาได้ตะกี้มันหมื่นกว่าเนาะ ตะกี้หมื่นกว่า เขาขาวในบ้านเนี่ย ผมขาย14,000 15,000เดี๋ยวนี้ซ้อมเขาถือว่างัวแม่ลูก
ประกาศนะครับ
คันสีงามๆน่าจะน้อยขึ้นนะครับขึ้นมา
ผู้ครองหมายเลข
ราคาดีขึ้นมาจากน้อยอยู่
70
พี่น้องก็เป็นตาไปเลี้ยงไว้คุณไว้อยู่ดอก
ผู้ถือครองหมายเลข
ลูกใหญ่ขึ้นมามันก็ได้กำไรอยู่ด้วยเนาะแม่ก็ทับอีก
ขอความร่วมมือนำบัตรประชาชน
ราคางัว
ได้นะครับ
นี่อ้วนๆสิเขาเจ้าจองให้หมดเลยครับนี่
เราไม่สามารถ
อ้วนสิ
ย้ายท่านได้นะครับ
นายหอยเวียดจองให้หมดแล้ว
ผู้ครองหมายเลข 69 70 71 ขอความร่วมมือนำบัตรประชาชนมาที่ออฟฟิศ
แม่ค้าลอตเตอรี่อ่ะ
มาครับ
หมองนี้คือว่างวะ แต่ว่าเจ้าของมันเขามาเนาะ เพราะช่วงนี้ เจ้านี่เขามาสวยด้วยครับเนี่ยเจ้านี่ เขามาสวยเนี่ยเจ้านี่เนี่ยมาจากปทุมรัฐ พูนกำลังมาเถาหนึ่ง กับสตึกอยู่ว่างนี่นะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ แถวนี้คือสิ ติดจองเลยครับเนี่ยนี่ติดจอง อันนี้แม่ลูกก็สิหมื่นกว่า กำลังต่อรองกันอยู่ โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้ผู โอ้เป็นตัวแม่นี่ มักขนาดเลยครับนี่ว่าไล่ ถ้าเป็นตัวแม่นี่ เด็ด ประเภทใส่ยังเห็นอยู่ด้วยครับยังเห็นอยู่ พี่น้องนี่ขันอยากได้งัวงาม ให้มาแตะเสาด้วยครับเด้อให้มาแตะเสา
1388ชลบุรีขยับรถออกด้วย
6 โมงเช้าเข้าสนามเลยครับ
388ชลบุรี
เพราะช่วงนี้ทั้งเข้าทั้งออกครับช่วงนี้ทั้งเข้าทั้งออก คันหมูงัวแม่ลูกงามๆนี่เขาเจ้าก็มา ลัดเอาหมดเนาะครับเนาะลัดเอาหมดเลย คันเฮาอยากหางัวไปเลี้ยงงามๆนี่ต้อง มาแตะเช้าแหน่จักหน่อย ครับเนาะ
ก็นำรถออกครับอย่าจอดที่หน้าครับ 9865 7274ครับขอนแก่น
เดี๋ยวครับดีครับผม
74ขอนแก่น 9865จังหวัดบุรีรัมย์เชิญครับ
ป้าเป็นล้นแล้วเป็นได
ดีแล้ว
ร่ำรวย
รวยก็เก้าปีไม่หังสิรวยหลักคือดี
โอ้สาธุ
เออ
ปีนี้ให้จัก10 ล้าน20 ล้านเด้อปีนี้
สาธุขอบคุณอะไร
ลูกน้องไว้ใส่บัตร
ลูกน้องเอานี่นั่นยางยางยางนี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ไปส่งงัวเขาสองรถแล้ว
ลูกน้องอ่ะ โอ้เอาบ่ไปโรงเรียนติ
ไปสอบเราได้สอบแล้วก็หยุดเขาคู่เลยเขาหยุดให้
เออ
มื้อนี้มื้ออื่นนี่ไป
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปอยู่ป.ใดแล้วฮะ
ม.3
โอ้เก่งแล้วเด้นี่เนาะ เก่งตัวเห็นแต่โดนนึงเก่งแต่น้อยๆเนาะ
เดี๋ยวมันใหญ่เป็นหนุ่ม
โอ้ที่ได้พ่อใหญ่อยู่เด้เนาะ
เออได้อยู่
ได้แท้หมอนี่เบิ่งทรงมัน ทรงมัน
เดี๋ยวนี้ก็ส่งว่าสองรถสามรถอยู่
โอ้ คักคัก
มักสาวหลายคนแล้ว
ป้าดมักสาวเป็นแล้ว โชคดีเด้อยายปีนี้
ครับครับ
มันมาเรื่อยๆครับ
ทำด้วยโชคดีคือกัน
ครับผมครับผม
ควรไปหาพญเสียงนี่แล้วพญาสั่งควรไปหาบ่ครับ
เฮ้ยเสียงครับวางไหน บอกแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่แล้ว
เออ
ไอ้มาซื้อกล้วยให้แน่บ่ครับ
อ๋อ ครับผมครับผม ไว้เสียงฟังอยู่กะเพิ่นฝากความถึงเด้อครับเด้อ น้าหอยรุ่นเดินกับเพิ่นล่ะ เอ้า ยังมีเงินเลือกตั้งอยู่ติ <laughs> ตั้งนี่โสเงินเลือกตั้ง อันนี้แม่ลูกครับนี่
แม่ลูก
15,300 เฮ้ยขายได้เงินละค่อยขาย หอยใจคือมารีอยู่นี่ <laughs> เออสิจมมาหอนได้ต่อจากนี้ไป เออ ผมน้ำสาครับผมน้ำสาแต่เก่าเนียน มื้อนี้เขาบันฮอดหรือออกไปแล้วก็มี ชาเล่หนังหน้าหนา ชาเล่ สำหรับง่วหูใน บ่มีเด้อครับเด้อง่วหู FC ผมครับคุณณรงค์ครับ ผมพยายามยังหาอยู่ เมื่อตลาดบ่พอครับแต่ว่าก็มีหูสู้โตแล้วครับแต่มันหันสั่น นี่บ่พอเลยครับเลย เออทางนี้ อาจจะย่างง่ายจักหน่อย อันนี้ โอ้ในหอยเวียดเขาหลายกันครับ บอกกันภาษาเพิ่น โอ้แม่ งามตัวนี้ไหมเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงนี่ แม่ตัวใดละแม่นี่ เป็นตาหัก ไปหาแม่ไปหาแม่ไป ถ้าพี่น้องช่วงนี้ก็แดดกล้าหนาบานขึ้นมา โมง แดดก็เริ่มแก่คนก็เริ่มฮ้อนนะครับเนาะ ง่วงกับเขาออกเขาออกด้วยครับเด้อ ว่าเรื่องสนามนี่ล่มกับบ่ไงครับเพิ่นฉีดน้ำ
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึง
ฉีดน้ำตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ ชุ่มชื่น ลมมากกับบ่ไงด้วยครับ ยามฝนตกกับบ่จืดนะครับ สนามนี้
จอดขวางหน้าคอก
ถึงมันจืดกับพ่อยางครับเป็นดินทราย
กรุณาไปเอารถออก
ถือว่า สนามมาตรฐานอีกสนามหนึ่งนะครับเนาะของประเทศไทย
จอดนะครับเป็นหน้าคอกเขานะครับ ไม่ทราบไปจอดทำไม รีบไปนำรถออกนะครับ 808811 บุรีรัมย์นะครับ ที่จอดขวางปากคอก 2/1 2/2 นะครับ กรุณาให้ท่านรีบเอารถออกเลยเพราะรถคอกเข้ามาแล้วเขาเข้าไม่ได้นะครับ
วัวแดงวัวแดงวัวแดง นี่แม่บักใหญ่เลยครับเด้อแม่บักใหญ่เลยนี่ นี่ อ้าวอ้าว ช่วงว่างนี่มีงัวเลี้ยงหลายอยู่ครับนี่ งัวเนื้อก็เห็น <laughs> ว่าเลยครับโอ้ลูกค้าแฟนคลับแฟนคลับ อยู่ทั้งตัวหน่อยอยู่สูงแท้ โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว ใช่ล่ะ
ขออนุญาตเจ้าของรถทะเบียนบอยไม้ 6002 อุดรธานีนะครับ บอยไม้มา
โอ้ ไปอยู่ยังสูงแท้
อุดรธานีนะครับ
บ่พ่อหนาดนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
นี่อีแดง15,000แม่นั้น
แยกงูแยกลูกม่านบ่
ขายลูกมันว่าหั่น
โอ้ลูกแม่ลูกขู่ขายไปว่าหั่น
ลูกผู้
ตัวที่ไหน
ตัวที่สองที่สาม
ตัวที่สาม
เออสี่ในท้อง
เอาม่านติ อ๋อแม่ม่านม่านตัวที่สี่เนาะครับได้อพี่น้องนี่ สูงกับ140เห็นอยู่หรอกเนาะ15,000ติ
15,000ราคาห้อง
ราคาห้องเอาแสดงว่าต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อได้น้อย
ตัวนี้15,000ใช่ตัวนึงอีกป่ะเนี่ย
เจ้าของรถนะครับทะเบียนนะครับ
อันนั้นแม่สาวติ
ไม้หอยหีบ4336
โอ้แม่สาวพร้อมผสม20,000แดงเข้มสูงกับ145บวก
ท่านก็จอดแช่
สองตัวบ่มึง
นะครับ
ตัวนึงขายไปแล้ว
โอ้มาสามขายสอง
336จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอา
ขายไปแล้ว
ท่านพี่น้องสิอยากได้เด้อครับเด้อแม่ม่านเอาไปกินน้องเล่นบ่
ไปแล้วครับ
เฮารับประกันทองแล้วติ
รับประกันท้อง ทั้งท้องทั้งมันทั้งมีลูก
เออ <laughs> พาลูกมาแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ว่าสาว
ว่าสาว
เอาสองตัวนี้พี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อ ตัวมาเบอร์ไหนครับ
061
061
576
576
7297
7297
พอของคุณลังคือเก่านะ
มื้อนี้มาผู้เดียวสิแฟนเจ้าบ่มา
มื้อนี้แฟนบ่มา
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
เราอยากอยู่บ้าน
เพราะว่าแต่เก่าเห็นมานำกันสองคนนะครับเด้อแต่มื้อนี้ตะกี้ท้ายกันมาตั้งแต่2-3 ปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ผมก็บ่ค่อยได้เข้าสนามเลย
สำคัญเลยครับไปถึงนะครับ
บ่ค่อยได้สนามอัปเดต
แม่แดงนะครับในราคา14,000
อันนี้เป็นงัวเนื้อเนาะ
1,000 บาทนะครับ
มื้อนี้ขายแล้ว
โอ้ ห้อยเวียดห้อยเวียดซื้อมา
ไปบริเวณที่ครับเป็นโรคซื้อขายงัว
โอ้จังสี่บ่ตีเลย30,000บ่นี่30,000บ่
แม่น
เนี่ยครับเนี่ย งัวโค้งจังเสียอย่าเอาไปขุนล้วนๆมานี่30,000ได้นี่ เบิ่งนี่ เวียดนามบ่ติเอ้าพี่น้อง สนใจทักมาเด้อครับเด้อเบอร์ที่บอกไปว่าหั่นละส่วน ลำตัวก็บ่มีตำหนินะหางเหิงดีหมด
บ่มีตำหนิ
แต่แม่นี่สีนี่อู้เด็ดอีหลีครับเนี่ย ต้องคอยไปทับเอาแต่แม่นี่รับประกันท้อง ราคาพอฟังเนาะ เอาผมยังตอนนะครับเด้อมันหมาเด้อครับเด้อ ครับครับ นี่ครับ สนามตลาด อ้วนนี่ มื้อนี้30,000นะครับเด้อ30,000ขึ้น
นะครับนายทิพย์ที่มาจาก
ราคาว่า
อำเภอ สนามบินเลยครับ ตอนนี้นะครับไอเอาว่าไปขึ้นรถแน่นะครับที่ทาง3กับ2ครับ
ทึกน้อยครับ
ลำบากแต่ของผมคนเดียว
โอ้โห ยอดเลยพี่ชาย
แม่ สาวหรือแม่
ปล่อยไม้มา2478ครับ2478ตัวขอนแก่น
แม่ลูกลูกน้อย
อยู่ไว้นี่แหละเดี๋ยวนี้
2478ตัวขอนแก่นครับขยับรถหรอครับ
ๆหูใหญ่ผมจะเห็นตัวเดียวครับมื้อนี้หูใหญ่ นี่เห็นตัวเดียวนี่ นี่หมื่นกว่าๆเลยครับเด้อพี่น้องช้างว่าไปเลี้ยงกะ เขามาเบิ่งเอา ส่งงัวโค้งเข้าไป ขุนก็ได้ครับเนาะนี่ ยางออก ครับนี่คือบรรยากาศราคางัวมือนี้ครับ แป๊บเดียวครับนี่เห็นบ่เป็นจังปางแล้ว กะสิเที่ยงแล้วครับเวลากะสิเที่ยงพอดี ครับสมควรใจเวลาครับมื้อนี้ครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เอ้ากำลังเข่าก็มีนะครับเด้อ กำลังเข่าก็มี